4G Plus 4G ที่ดีที่สุดจาก TrueMove H
อีกหนึ่งในความภูมิใจของรายการของเรานะครับในช่วงนี้นะครับที่มีโอกาสนะครับคุยกับหลายๆศิลปินนะครับที่ในช่วงที่ผ่านมาเองเนี่ยครับก็
มากันครับผม อืม ครับ
เหมือน สร้างงานขึ้นมานะถวายพ่อหลวงรัชกาลที่
อืม
9 ของเรานะครับแต่ว่าแน่นอนครับทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่น้ำก็เช่นเดียวกันในฐานะนักร้องน้ำก็เลยอยากที่จะสร้างงานสักงานหนึ่ง
ครับผม ครับ ครับ
นะฮะที่ได้คิดถึงพ่อเหมือนกันดึงเอาบทเพลงนี้ครับบทเพลงพระราชนิพนธ์ชื่อว่าใกล้รุ่งนั่นเองนะครับเอามาขับร้องเดี๋ยวดูซิว่าน้องน้ำจะร้องเพลงนี้ได้เพราะขนาดไหน
ครับ ครับผม ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับใกล้รุ่งจากน้ำครับ
ได้ยินเสียงแววดังแผ่วมาแต่ไกลๆชุ่มชื่นหรือไทยหวานได้จะปานฟังเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานจากที่พิมานประทานกล่อมใจ ใกล้ยามเมื่อแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้องฟ้าเรือกรำไร ลมโบกโบยมา หนาวใจ รอช้าเพียงใด ตะวันจะมาเพลิดเพลินหรือไทยฟังไก่ประสานเสียงกันดอกมะลิวันอวนกลิ่นระคนมนทา โอในยามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนวลผ่องนภาแสงเพลินอุราสำราญหมู่มวลวิหกบินพกมาแต่รังนอนเป่าเชยชิมช้อนลิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเลงดังเพลงขวดสารสอดคล้องกังวานสาบซ่านจับใจ ได้ยินเสียงแววดังแผ่วมาแต่ไกลๆชุ่มชื่นหรือไทยหวานใดจะปานยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานจากที่วิมานประทานกล่อมใจ ไกลยามเมื่อแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้องฟ้าเรื่องรำไร ลมโบกโบยมา หนาวใจ รอช้าเพียงใด ตะวันจะมาเพลิดเพลินหรือไทยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมะลิวันหวนกลิ่นระคนมนทาโอในยามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนวลพองนภาแสนเพลินอุดาสำราญหมู่มวลวิหกบินพกมาแต่รังนอนเป่าเชยชินช้อนลิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวานสาบซ่านจับใจ ยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวานสาบซ่านจับใจ ยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวานสาบซ่านจับใจ
อือหือ
อืม
ดีจริง ๆ ด้วย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะฮะ
ฮะ
ทำไม
ค่ะ
ตอนนั่งยังไม่รู้สึกขนาดนี้สิ หนูมาเต็มนะ
นิดหน่อยค่ะนิดหน่อยอยากให้เป็นเกียรติค่ะเป็นเกียรติแก่รายการไงเป็นเกียรติกับพี่แจ็ควันนี้รู้ว่าพี่แจ็คมาหนูก็อยากมาให้สวยที่สุด
พี่ยังถามอยู่เลยว่าใครมาวันนี้
ฮะ
อากาศด้านบนเป็น
โอเคโอเคนะโอเคโอเค
ฝากผลงานหน่อยดีกว่านะครับตอนนี้มีอะไรบ้าง
นะฮะ ช่วงนี้เห็น
ค่ะตอนนี้ก็เร่งถ่ายละครอยู่นะคะก็ละครเรื่องบ่วงหงส์ยังไงก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะคะแล้วก็บทเพลงยังไปฟังได้อยู่นะคะเพลงของหนูก็คือปากดีไม่มีที่ไปแล้วก็เอาที่สบายใจค่ะ
ครับผม
ส่วนตอนนี้ก็มีพิธีกรรายการบ้างก็อยากให้ทุกคนติดตามรอรับชมและอย่าลืมนะคะรายการก้าวของพ่อค่ะไปดูตามพระราชกรณียกิจของในหลวงกันค่ะ
อืม
นะฮะเดี๋ยวแน่นอนนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็ติดตามมันได้นะครับไปดูอัปเดตใน IG น้ำด้วยนะครับในเพจของน้ำด้วย
ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญใครจะฟังเพลงของน้ำเนี่ยนะฮะง่ายๆเลยดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน True Music ติดไว้เลยนะครับจะดาวน์โหลดจะดู
ครับ
MV จะอะไร
ครบเรียกว่าครบไม่ใช่แค่ศิลปินเรานะศิลปินทั่วโลกเลย
ถูกต้องแล้ว ครับผมครับผมนะฮะเอาละวันนี้หมดเวลาครับขอบคุณก่อนเลยขอบคุณแขกรับเชิญที่น่ารักของเราในวันนี้ครับน้องน้ำกัญญ์กุลณัช
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
ขอบคุณค่ะ
ออกเสียงถูก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วออกเสียงถูกแล้
ขอบคุณนะครับ
วนะฮะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญขอบคุณครับคุณผู้ชมสำหรับการติดตามเดี๋ยวนะฮะจะได้เจอกับ Talk to Teen ต่อเรื่องราวของข่าวคราว
ครับ
จะมาอัปเดตกันนะครับผมส่วนสยามเด็กเล่นพลัสของเราพรุ่งนี้ครับ 5 โมงเย็นสดๆที่ True Music TV ครับ
ใช่แล้วนะครับวันนี้เรา3คนลาไปก่อนนะครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีคร
สวัสัดีค่
บ
ทางกล่อมใจ
ะ
ใกล้ยามมาแสง